ท่านผู้ชมครับ GuideUbon.com พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยววันนี้ผมยืนอยู่บริเวณท่าน้ำวัดหลวงนะครับขณะนี้สถานะวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2557 ครับผมเป็นวันศุกร์ครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้หลังจากที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับจะสังเกตว่าตรงนี้บริเวณนี้นะครับถ้าปกติแล้วจะลงไปได้อีกนะครับเป็นที่ลอยกระทงครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นมา ปิ่มแล้วครับ ครับ ครับบรรยากาศผมให้ดูโดยรอบนะครับสะพานที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นคือสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะฮะเชื่อมระหว่างอำเภอวารินชำราบกับอำเภอเมืองครับผม ตอนนี้ฮะสังเกตดูนะครับระดับน้ำครับผม ครับใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ สภาพน้ำมีขุ่นนะครับสีแดง นะครับคิดว่าคงรับน้ำมาจาก ทางตอนเหนือเยอะขึ้น ครับ